ฟังดูเหมือนเป็นเรื่องตลกเนาะเหมือนเป็นศัพท์แสลงที่พวกเราฟังแล้วก็ขำๆอะไรอย่างเงี้ยแต่เอาจริงแล้วกว่าเราจะ move on ได้ยากมากนะคะมีน้อยคนที่จิตใจเข้มแข็งยอมรับได้เรียนรู้มาเยอะเนี่ยก็จะก้าวผ่านไปได้เร็วนะที่เขาเรียกว่า ghosting นะพวกเราก็จะใช้คำว่าเทนะก็คือเมื่อเราถูกฝรั่งหรือใครก็ตามทิ้งเราควรดูแลตัวเองทั้งทางด้านอารมณ์และก็จิตใจ นี่คือวิธีที่สามารถช่วยคุณก้าวผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากเหล่านี้ไปได้นะคะข้อแรกนะคะยอมรับความจริงค่ะอันนี้จริงมากคือมันเจ็บนะคะแต่ถ้าเรายอมรับแล้วก็โอเคเราเหมือนเฟลเพื่อนฝูงหรือใครเขาจะว่าจะดูถูกอะไรเราก็ไม่เป็นไรมันเป็นความจริงนะยอมรับว่าเรื่องนี้เกิดขึ้นแล้วและไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้การยอมรับจะช่วยให้คุณเริ่มกระบวนการรักษาตัวเองได้เร็วขึ้นนะก็คือมันเหมือนแมนๆนะคะถ้าเรายอมรับก็ไม่เห็นเป็นไรใครๆก็ต้องเคยโดนอย่างเรานี้แหละนะข้อต่อไปค่ะปล่อยวางความรู้สึกการโทษตัวเองหรืออีกฝ่ายไม่ได้ช่วยให้อะไรดีขึ้นนะก็คือให้พยายามปล่อยวางและมองความสัมพันธ์ครั้งนี้เป็นบทเรียนหนึ่งในชีวิตของเราค่ะก็คือ ทุกสิ่งอย่างที่ผ่านเข้ามามัน มีความเศร้าเสียใจแต่มันก็มีข้อดีคือทำให้เราเข้มแข็งขึ้นนะตรงนี้ก็คือใช้ตรงนั้นให้เป็นประโยชน์ค่ะหลายๆคนนะผ่านการเดทฝอมา3คน4คน5คนแล้วแต่ก็ประสบความสำเร็จในที่สุดเพราะว่าเราได้ตกตะกอนเอาความรู้ประสบการณ์นั้นมาใช้เป็นประโยชน์ข้อต่อไปค่ะ ให้เวลาตัวเองได้ฟื้นฟูค่ะการฟื้นฟูจิตใจอาจต้องใช้เวลานะอย่ากดดันตัวเองในการที่จะต้องกลับมาเป็นปกติอย่างรวดเร็ว ให้โอกาสตัวเองได้พักผ่อนและเยียวยาค่ะก็คือยิ่งพยายามฝืนยิ่งพยายามที่จะหายมันยิ่งเหมือนแบบไปกดทับอะเป็นแผลกดทับกดซ้ำประมาณนี้เจ็บปวดซ้ำซากเนาะก็คือเดี๋ยวมันก็ผ่านไปนะเต็มที่ในประสบการณ์นะคะก็จะประมาณ3เดือนเต็มที่เลยนะคะเร็วสุดที่ได้ยินจากน้องๆก็จะประมาณสัก2สัปดาห์เนี่ยก็ move on กันได้แล้วค่ะก็ให้อดทนนะช่วงเวลาที่มันเจ็บปวดเนี่ยให้อดทนค่ะตามเชิงบวกค่ะหาเวลาออกกำลังกายทำกิจกรรมที่คุณชอบหรือพัฒนาตนเองการมีสิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณดีขึ้นจะช่วยฟื้นฟูจิตใจได้เร็วขึ้นก็คือฝืนนิดนึงค่ะ3วันแรกเนี่ยไม่มีแรงนะก็พยายามฝืนว่าเดี๋ยวมันก็จะผ่านไปนะ ข้อต่อไปค่ะหากำลังใจจากคนรอบข้างนะกำลังใจจากคนรอบข้างเนี่ยในความเห็นของพี่พิชชี่ก็คือตัวคุณเองนั่นแหละเป็นกำลังใจให้ตัวเองค่ะการบางทีเราเวลาเราอกหักรักคุดอะไรพวกนี้พอเราไปพูด มันเหมือนเราต้องไปตอบคำถามไปเล่าเรื่องราวซ้ำๆๆๆมันยิ่งเหมือนเป็นการไปตอกย้ำให้เราจำเรื่องเดิมๆค่ะพี่จะใช้วิธีในการอยู่กับตัวเองให้ได้หากิจกรรมทำทำความสะอาดบ้านจัด ไฟล์จัด เอกสารต่างๆให้เข้าที่เข้าทางเลยพวกนี้มันจะทำให้เราอะได้มีผลงานแล้วก็รู้สึกดีกับตัวเองค่ะข้อต่อไปค่ะไม่เปิดโอกาสไม่ปิดโอกาสตัวเองในอนาคตค่ะการถูกฝอเทไม่ใช่จุดจบของความรักค่ะ อย่าปิดกั้นโอกาสที่คุณจะได้เจอคนใหม่ที่ดีกว่านะ เมื่อคุณพร้อมแน่นอนค่ะว่าเราจะไม่เอาเรื่องฐานะความรวยหรืออะไรมาใช้ในการนี้ เราจะเอาความสุขความสบายใจความเข้ากันได้นะ มาเป็นตัววัดค่ะ คือคนที่เรา ที่ผ่านๆมาเราอาจจะหลงประเด็น เราอาจจะไปหลงโปรไฟล์เขาเห็นเขารวยเราก็อยากได้ เรามี การตกหลุมรักมโนของเรา ว่าถ้าเราได้ฝอรวยเราจะเป็นมาดามนะ เราจะรวยเราจะ ได้ใช้ชีวิตหรูหราหมาเห่าอะไรพวกนี้ซึ่งไม่ผิดนะคะ การอยากมีแฟนรวยไม่ใช่เรื่องผิด แต่ถ้าเราให้มันถึงเวลาที่เราจะฝันก่อน เช่น ผู้ชายเขาจริงมีสัญญาณของความจริงจังจริงใจกับเรา แล้วเขาลงมือทำตามที่เขา พูดคุยสัญญากับเราแล้วเนี่ย ตรงนั้นน่ะเราค่อย ค่อยๆฝันค่ะ ที่มีคอร์สที่ชื่อว่า The Ghosting นะคะ ที่จะมาตอบโจทย์ตรงนี้ ให้คุณรู้ว่าเวลาที่คุณถูกหลอกถูกเทเนี่ย คุณจะต้องเยียวยาตัวเองยังไงนะ มีความรู้มากมายในนั้นที่จะช่วยให้คุณ move on ได้ไวค่ะ ความเจ็บปวดอย่าให้อยู่กับเรานานนะคะ มันอาจจะเปลี่ยนไปเป็นอย่างอื่นที่มีผลต่อจิตใจเราได้ค่ะ